วันนี้ก็มาดู ตกชะโดกันครับผม ได้เป็นตัวหนึ่ง ในกระชังอีกตัวหนึ่งครับผม ดูกัน น่าจะมีมากกว่าตัวนะ <laughs> ดูทรงแล้ว กระชังสองตัวครับผม แล้วก็มีจุดนู้นเนี่ยครับ มาดูกัน ชะโดชะโด นะครับผม อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ มันบัง <laughs> ไซส์2 โลบวก
ไม่ถึงโลกว่า
ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่คือบ่อน้ำธรรมชาติครับ ชะโดเยอะ บ่อเนี้ย ไม่บอกพิกัดหรอก เดี๋ยวไม้แตก <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ